สกอร์สดพรีวิวครับมาที่เกมนัดที่ 2 ของกลุ่ม B ครับทีมชาติอังกฤษจะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานี่คือศึกพันธมิตรนะครับเพราะว่า 2 ชาตินี้มีประวัติศาสตร์ร่วมกันโดยเฉพาะสมัยสงครามโลกนะครับอังกฤษฟอร์มหรูมากครับในเกมนัดแรกสามารถถล่มอิหร่านไปได้6-2นะครับก็ยิงแทบจะไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับมีทางด้านของบูยูกาซาก้านะครับที่ยิง double นะครับซึ่งขุมกำลังของอังกฤษเนี่ยก็อาจจะเป็นชุดเดิมนะครับจากเกมที่ชนะอิหร่านนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ไม่ได้เจ็บหนักนะครับก็จะได้ลงสนามจับคู่กับทางด้านของจอห์นสโตนอีกครั้งหนึ่งนะครับฟูลแบ็กขวาก็เป็นคีแรนทิปเปียร์ทางซ้ายก็เป็นลุคชอนะครับคู่กลางนี่บอกเลยว่าดีแคนไลซ์จับคู่กับทางจูดเบลลิงแฮมที่ฟอร์มแรงมากๆนะครับทำประตูเบิกล่องในเกมนัดแรกได้ด้วยนะครับเมสันเมาส์ได้ยืนเป็น playmaker เช่นเดิมนะครับแนวรุกเจ้าเดิมครับหน้าเดิมๆบูกโยซากว่าขวาลาฮิมสเตอร์ลิงซ้ายแล้วก็แฮร์รี่เคนตรงกลางครับส่วนทางฝั่งสหรัฐอเมริกานี่โอ้โหบอกเลยว่าเกมที่เจอกับเวลส์เนี่ยบอกเลยผิดคาดมากนะครับอเมริกาหลังจากที่กลับมาฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับเล่นเร็วนะครับเล่นได้แบบดุดันมากวิ่งแบบไม่มีถดไม่มีถอยเลยครับแต่น่าเสียดายครับไปโอ้โหไปเสียจุดโทษนะครับในช่วงครึ่งหลังแล้วก็โดนเวลส์ตีเสมอได้นะครับซึ่งพวกเขาต้องบอกว่าในเกมที่เจอกับเวลส์เนี่ยดูจะเหมือนไม่มีประสบการณ์เพราะว่านี่คือทีม young blood นะครับนี่คือทีมที่มีค่าเฉลี่ยอายุน้อยนะครับของสหรัฐอเมริกาแต่ก็ปลุกปั้นกันมาแล้วก็เหมือนเวทีนี้เป็นเวทีสั่งสมประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วก็พอได้ลงเล่นจริงพวกเขาก็โอ้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแนวรุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทิมเวอาร์นะครับลูกชายของจอร์จเวอาร์นะครับเป็นนักเตะแอฟริกาคนเดียวนะครับที่ได้บัลลงดอร์นะครับหรือนักเตะยอดเยี่ยมของฟรองซ์ฟุตบอลนะครับแล้วก็มีทางด้านของซาเจนก็ดีนะครับคริสเตียนพูลิซิกก็ดีนะครับหรือจะเป็นกัปตันทีมที่อายุยังน้อยอยู่ครับไคเลอร์อดัมนะครับก็เป็นกัปตันทีมของชุดนี้นะครับโดยการโหวตของเพื่อนๆครับแล้วก็หลายๆคนก็มีประสบการณ์นะครับในลีกหลักทุกคนนะครับทำให้อเมริกาชุดนี้น่าจับตามองอย่างยิ่งครับทั้งสองชาติก็เคยเจอกันใน World Cup มา 2 ครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ปี 1950 นู่นเลยครับย้อนกลับไปตอนนู้นนะฮะแล้วก็ครั้งใกล้ๆนี่ก็เป็นเมื่อปี 2010 นะครับฟุตบอลโลกที่แอฟริกานะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับปรากฏว่าอังกฤษนั้นก็กินอเมริกาไม่ลงนะครับทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับแต่มาในเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าอังกฤษชุดนี้นี่คือชุดที่เป็นรองแชมป์ยูโรนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เคยเล่นมีประสบการณ์นะครับในการเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือ young blood นะครับหลายๆคนไม่มีความเก๋าไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นะครับดังนั้นเกมนัดนี้ก็ยังเชื่อว่าอังกฤษจะสามารถเอาชนะอเมริกาไปได้ครับและนี่คือสกอร์สดพรีวิวครับจะมาพรีวิวกันเป็นประจำในทุกวันทำการนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ YouTube Facebook ของทางสกอร์สดแห่งนี้ด้วยนะครับ